พลนิกรกิมหวน ต่างคนนั้นกวนอารมณ์ลวดลายร้อยเล่ห์ลาคม ไม่แคไม่คม ไม่ทุกข์ระทมคนนิยมชื่นชมกันไป พลนิกรกิมหวน เกิดมาเพื่อรวนกวนใจ เจอคนสวยงามวันไหว ห้ามใจไม่ได้เรื่องราววุ่นวายมีมากมายคอยติดตาม รักการเฮฮาเราเกิดมามีเวลาไม่นานเท่าไหร่ คลึกครื้นสดใส พรุ่งนี้วันใหม่ ทุกยนต์ขายไปเตรียมหัวใจให้ยิ้มเสมอ พลนิกรกิมหวน ต่างมายั่วยวนกวนมือ ไม่แค้นไม่เคืองไม่ถือสั่งสมฝีมือสุขแท้นั้นคือหัวเราะได้เมื่อภัยเข้ามา รักการเฮฮาเราเกิดมามีเวลาไม่นานเท่าไหร่ คลึกครื้นสดใส พรุ่งนี้วันใหม่ ทุกยนต์ขายไปเตรียมหัวใจให้ยิ้มเสมอ พลนิกรกิมหวน ต่างมายั่วยวนกวนมือ ไม่แค้นไม่เคืองไม่ถือสั่งสมฝีมือสุขแท้นั้นคือหัวเราะได้เมื่อภัยเข้ามา พลนิกรกิมหวน
คุณนวลคะคุณพ่อไปเห็นอีกแล้วค่ะบรรดาผัวของพวกเรานะคะไปควงสาวค่ะ แล้วคุณพ่อนะคะยังบอกอีกด้วยว่าสวยกว่าพวกเราอีกค่ะท่าทางนี่สนิทสนมยิ่งกว่าบรรดาเมียๆอีกนะคะ
ฮะ จริงเหรอคะคุณอา
อ่า
โอ๊ย
จริง
คุณอา
แม่อาก็ตาเป็นอะไรมันจะต้องไปเห็นมันจริงไม่อยากจะเห็นเลยจริงๆประผาเถอะกำลังจะเดินเข้าไปในร้านตอนต้นไม้น่ะ มองแพรบไปร้านข้างๆเป็นร้านอาหารพระรามขายพระรามลงสูงเห็นอยู่เลย เจ้าพลนี่พูดอีกทีก็ได้ย้ำว่ากำลังเอียงหัวนี่เขาไปชิดไหล่หน้าติดกันเหมือนเด็กแฝดแยกไม่ออกน่าเกลียดไหม
คุณอาคะแล้วเฮียของนวลล่ะคะ
เอ้ยไอ้เสียไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะไม่ค่อยเท่าไหร่เหมือนกันเนี่ยเพิ่งเอากระดาษเช็ดปากมันเหมือนกับว่าเขาจูบกันมาใหม่ๆตรงนั้น
นี่ พูดแล้วขยะแขยงที่สุดเลย ไม่มีใครหรอกนะคะนอกจากเด็กๆของผัวพวกเรานี่แหละค่ะ นี่จะกลับมาจูบเชียวนะ
เด็กอะไร แม่นวลเด็กอะไรแต่ละคนนี้อกยังกับเขาพระวิหารโดยเฉพาะไอ้กรนะผู้หญิงที่มันซบน่ะอกยังกับเขาหิมาลัยว้าว
หมายถึงเมียน้อยนะคะคุณพ่อ
นั่นแหละ
โอ๊ย นี่ เอาอีกแล้วค่ะจะเอาไงดีอะพวกเราฮะ
นี่ ซ้อมมันก็เบื่อแล้ว
ไล่ยิงก่อนแล้ว อุ้ยทำไมเจ้าชู้นักนะ หมดปัญญา คุณพ่อ คุณพ่อแล้วก็ดันไปเห็นพอดีจริงๆแล้วพวกเราไม่อยากรับรู้เรื่องแบบนี้หรอกนะคะได้ฟังแล้วก็ปวดหัวจริงๆคุณพ่อไปไหนมาคะทำไมทุกวันนี้ออกไปได้เรื่องทุกทีไปไหนมาคะ
ก็บอกแล้วว่าพ่อไปล้างตอนต้นไม้
เฮ้ย นวลคนไหน นี่ไหนค่ะ
อยู่เลยค่ะ ด็อกเตอร์ดิเลกไปค่ะ
ฮะโอ้โอ้ no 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 ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้โอ้โหนี่แค่คิดไอแย่แล้วนะเนี่ย
คุณดิเลกค่ะ
ช่วยหน่อยเถอะค่ะ
พวกเราคิดว่ามันเป็นวิธีเดียวนะคะที่จะแก้ปัญหาความเจ้าชู้ของผัวพวกเราได้
มีวิธีอื่นตั้งเยอะตั้งแยะครับวิธีนี้มันผิดจรรยาแพทย์นะครับโอ้ no
Please
โอ้ยไม่เอาอย่าพูดคำนี้โอ้ no โอ้ ไม่ได้ไม่ได้จริงๆ ไม่ได้ Please โอ้ เอา ฮัลโหล อ๋อฮัลโหลสุภาพสตรีทั้งหลาย <laughs> สวัสดีครับ อะ เออไม่ได้ครับมันโอ้ no มันผิดจรรยาแพทย์ไม่ได้3 คนเลยเหรอ no ไม่ได้ โอ้ยอย่าพูดคำนี้โอ้ย please กันทั้งวันเลย โอ้ย
ไอ้ก้อนก็บอกเลยนะ ลืมตัว เฮ้ยไป ลงรถแล้ว
โอ้ย ฮะ อะไร
หลับไม่ค่อยแน่ใจเฮ้ยอย่าเพิ่งประมาทไปทำไมหลับล่ะ
หลับแล้วดับไฟ
ไอ้ถ้าไม่หลับล่ะเฮ้ยต้องเตรียมตัวก่อนที่อีกอนแบบ
เงียบหมดแล้วเนี่ย
เผื่อเข้าไปไม่หลับแล้ว ลอง ตามที่ว่า โอ้ยโอ้โหตายแล้วโอ้ยก่อนโอ้โห
เป็นอะไรวะ
มันแน่นหน้าอก
โอ้ยก่อนจ้าก็จะนี่เดี๋ยวนะเข้าไปนะจะต้องเฮ้ยได้เลยอย่างนี้ เอาตุ๊กตาไปเลยไหมตุ๊กตายางเอาไปเลยโอ้ยได้แล้วโอ้ยก่อน
เป็นไข้เป็นไข้
โอ้ยตายแล้วโอ้ย ได้แล้วไว้ก่อนเองเยี่ยมแล้วข้าบ้างไง หนึ่งสอง โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรควายลงอยู่ในท้องมึงเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร
หน้ามันควายลงไปอยู่ในเอ็งบ้าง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 
เฮ้ยปวดท้องยังไง
โอ้ยโอ้ยปวดหัวไม่เกณฑ์เหนื่อยเลยเว้ย
เฮ้ยหน้าเหมือนเฮ้ย
ไอ้โอ้โหไอ้แห้วทะลึ่ง ไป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 ดีกว่า
เล่น เฮ้ยเดี๋ยวใครทำก่อน โอ้ยโอ้ยนั่นน่ะอกโอ้ย หายใจไม่ออก
เหี่ยวเดี๋ยวสดชื่น
โอ้ยหายใจไม่ออก
กลับมาเหี่ยวอีกเนี่ย
โอ้ย
มาแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอคะ
มาแล้วครับเป็นมากันแล้วครับสามตัวนั้นเป็นมากันแล้วเอางี้แล้วกันนะเดี๋ยวคุณเนี่ยครับส่งผมเนี่ยขึ้นไปหาพวกมันในห้องทดลองเพื่อฉีดยาตัวผม
ไม่ใช่ ว่าส่ง
ไม่ใช่ส่งพวกผมเนี่ยขึ้นไปให้หาพวกมัน
แล้วไปหาทำไมล่ะคะพวกมันเนี่ย
เอามันขึ้นไปแล้วกันเดี๋ยวฉีดยาให้ห้องทดลอง
ไปเถอะไปเถอะค่ะไปค่ะไป
ไป ไว้
โอ้ยปวดหัว
สวัสดีค่ะ
อุ้ย โอ้ย
พล
แย่เลยเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้
พลคะคุณเป็นอะไรคะเนี่ยทำไมขอบตาคุณเหลืองจังเลยอ่ะแล้วตัวก็เหลืองด้วยอ่ะ
ตายแล้วแล้วก่อนล่ะคะก่อนเป็นยังไงบ้าง
ก่อนเหรอโอ้
เป็นอะไรเนี่ย
ไม่ค่อยสบาย
ไม่สบาย
โอ้ โอ้
เฮียคะ จะไปไหน
อะไรนะทำไม
ขอโทษค่ะนวลลืมไป นี่ เป็นอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
เป็นอะไรอ่ะบอกเขาไปสิ
ไม่สบาย พลขั้นเนื้อขั้นตัวไม่ไหว
แล้วคุณตายตายตายนอนนอนนอนค่ะนอน
ก่อน
นอนนอน
ก่อน
คุณ
ก่อนก็ หน้ามืดจะเป็นลมอ่ะ
โอ้โถ
วิงเวียนศีรษะ
โอ้
แล้วเฮียล่ะคะ
เฮีย
เป็นลมเป็นแรงก็เข้าไปหรือเปล่าดูสิ
เอาป่าเจ้าเฮียนี่เฮียปวดท้อง
เฮียปวดท้อง
ปวดแล้ว
ตายแล้วเนี่ยไม่สบายกันหมดเลยค่ะ นี่ นั่นว่า รีบรักษาเถอะค่ะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะเพราะว่านวลเนี่ยมีเพื่อนเป็นหมอเดี๋ยวนวลจะโทรไปหาคุณหมอพนิดา
เอ้ย
ค่ะค่ะค่ะดีค่ะดี
เอาไปเลยโอ้ยไม่ต้องหรอกนวลโอ้หมอพนิดาไม่ได้ดีหรอกเดี๋ยวเนี่ยไม่ต้องไปรักษาเราเดี๋ยว
ใช่
พวกเราก็มีเพื่อนเป็นหมอดูในเวลาเหลือไอ้เหล็กไง
ไอ้เหล็ก
ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องไปหาคุณหมอพนิดา
ไม่
โอ้ย
ต้องหรอก
ไอ้เหล็กก็เป็นด็อกเตอร์โอ้ยเก่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ไปหาเหล็กไปหาเหล็กไปหาเหล็กมันมือนี่ไปหาเหล็กไปหาเหล็ก
ใช่ค่ะ
คนนี้ก่อนกิมหวน ต่างคนนั้นกวนอารมณ์